สวัสดีครับ มื้อนี้นะครับสิพาเข้าไปชนบทอีกมื้อนึงนะครับผม อันนี้อยู่บ้านกะวะนะ มื้อนี้ก็มีคนพามานะ เป็นอ้ายที่รู้จักกันนะครับ เพิ่นพามาเลาะ เดี๋ยว ก็ติดตามชมระหว่างทางนะครับ ว่าเฮาสิไปไสนะ และก็สิเห็นหยังให้ถ่ายบ่นะครับ นี่นะบรรยากาศ เส้นทางชนบทที่เราที่เข้าไปข้างในนะครับ เป็นทางแดงนะ เดินทางสะดวกอยู่นะครับ เพราะว่าบ่เป็นขุมเนาะ สองข้างทางนะครับ เป็นป่า ขะเม็กนะครับ ต้นขะเม็กหลายๆนะ มีแต่ต้นขะเม็กเลยครับสองข้างทางนี้ ถือว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นอีกมื้อนึงที่โชคดีนะครับ อ้ายที่พามาเพิ่นมาพามาทางนี้เพราะว่าผมก็บ่เคยเข้ามาจักเทื่อนะ เป็นเส้นทางใหม่นะครับ เบิ่งคือสิบ่มีเฮือนคนเลยนะขี่รถเข้ามาเนี่ย บ้านคนจะอาจจะอยู่ไกลนะครับ เหมือนว่าเข้ามาประมาณ 2-3 กิโลแล้วยังบ่เห็นเฮือนคนนะครับ แต่บ่เป็นหยังนะจะเบิ่ง <laughs> สองข้างทางธรรมชาติไปเรื่อยๆนะครับ ทุกที่ที่เอาไปนะ ที่มีภูเขาตลอดเลยนะครับเนี่ย มีน้ำสวยงามเมื่อมีรถสวนมาแล้วคันแรกนะครับตั้งแต่เข้ามานะ โอเคขี่มาจังหน่อยก็เริ่มเห็น เริ่มมีแบบสิ่งปลูกสร้างแล้วนะครับ ข้างหน้านี้น่าจะเป็นคือสวนไผ่นะครับเป็นสวนก็จะปลูกไผ่ต้นไผ่ ต้นไผ่ต้นไม้อย่างกระบูนะ โอ้ เป็นปลูกหลายขนาดเลยนะครับ แม่มบอกว่าข้างในผม เพิ่นปลูกมานี้นะครับกับผมว่าเพิ่นปลูกแค่อย่างเนาะถ้าไปรู้จักก็คอมเมนต์มาบอกได้นะครับ ปลูกกินหน่อไม้บ่หรือปลูกต้นไผ่ขายบ่อันนี้บ่ฮู้นะ เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็มาถึงหมู่บ้านเพิ่นแล้วนะ แจ็คบ้านอย่างนอกบาทนี่ บ่มีซื้อบ้านบอกนะครับ ก็ยังโบลืมกับเส้นทางนะครับเข้ามานี่เพราะเพิ่งเคยมาเนาะ เข้ามาไกลๆเติบโตเงินนี่คักขนาดเบิ่งเงิน โอ้ เฮ็ดเงินคักอีหลี มีร้านขายอยู่ข้างในพร้อม ร้านหนึ่งก็จะเข้ามา นี่อันนี้เอ็ด ที่มานำกันนะ เอ็ดตุ้ยบ้านหยังอันนี้ บ้านดงหมักไฟอ๋อ อันเมื่อกี้นี่บ้านดงหมักไฟนะครับคือบ้าน ไปต่อเอา ออกจาก ตัวบ้านดงหมักไฟแล้วนะครับ บ้านดงหมากไฟนะฮะชื่อบ้าน จะเป็นหมู่บ้านบ่ใหญ่นะครับเมื่อกี้นี่ผ่านมา ขี่รถแป๊บเดียว กลายบ้านแล้ว เริ่มเห็นหมู่บ้านแล้วล่ะเข้ามานะครับก็ถือว่า มาบ่เสียเที่ยวนะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นหมู่บ้านอีกแล้วนะครับ อยู่ ข้างในกับบ้านเพื่อนก็เริ่มเป็นบ้านปูนไปแล้วนะ ส่วนหลายเป็นบ้านปูนแล้วนะครับทางนี้ โอ้ โอ้เพิ่นมีอย่างน้อยนะ เดี๋ยว เพิ่นคือเปิดเพลงม้วนแต่เนาะ เฮ็ดหยังน้อนี่เนาะ อ๋อ มีบุญหยัง
บุญกองข้าวมื้ออื่น
บุญกองข้าวมื้อบ่อันนี้บ้านหยังนะ
บ้านใหม่
บุญกองข้าวบ้านใหม่เนาะ
โดย
เมืองมหาไซเนาะเนี่ย ยังอยู่เมืองมหาไซอยู่ เดี๋ยวซอยเพิ่นก่อน <laughs> เดี๋ยวซอยก่อน แวะมาบุญซอยเพิ่นนะเดี๋ยวเอาสิไปก่อน บ้านอย่างนั้นนี่บ้านใหม่บ่เพิ่นเนาะ
แม่นบ้านใหม่
บ้านใหม่นะ โอ้รถไหลขนาด โอ้โอ้ โอ้ยรถใหญ่ <laughs> เป็น เดี๋ยวตอนนี้ นี่บ่หรือพุ้น โอเค เดี๋ยวเอา เพิ่นได้หยังนี่เพิ่นสิจอดบ่ ไปก่อนเฮา ป้าเบิ่งทางนี้ผู้บ่าวผู้สาวหลายขนาดเลย <laughs> จะไปไสไปพุ่นบ่ เอาเลย จานตุ้ย ป้า
ไม่
ฮะ
คือมีสองบอลค่ะ
แบ่งผัก
อยู่ไส
บ้านเดียวเบิด
บ่เห็นนะ ผู้สาวรีบ่
สาวลีบ่
อันนี้เป็นอีกสองฝั่งนะฝั่งไปพุ้นกับฝั่งมาทางนี้นะเพิ่นตั้ง เนาะอันนี้บ้านอย่างนั้นล่ะ
บ้านใหม่
บ้านใหม่เอ้ยบุญอย่างนะ
บุญกองข้าว
บุญกองข้าว เมื่อใดบุญก็อุ้ย เมื่อใดบุญกองข้าว
มื้ออื่น
มื้อเนาะ
นี่ผู้สาว
อ๋อ
เขาเป็นละลายเด้อเอาไปมาเด้อ
ฮะ อย่างนะ
ซื้อซองมาจากไหน
เอาเดี๋ยวไอ้ให้เบิ่งซะ
ซื้อซองไอ้เนี่ย
แป๊บนึง จักมือเลยสามารถอยู่นี่ ติดดอกไม้นี่ สองมือแล้ว อ๋อ ผู้สาวงามผู้บ่าวหล่อนะบ้านนี่ มื่นมาเที่ยวบุญซะบ่นี่มื่นนี่
มาเด้อมื้ออื่นเด้อ
ฮะ
มื้ออื่นนี่แหละบุญ
มามีหยังอยู่มื่นอยู่บุญ
ฮะ
เขาเริ่มจากโมงมื่น
ประมาณ6 โมง
6 โมงเช้า แรง
คืนได้
อืม
คืน
มีวงดนตรีลงอยู่บ่
แม่
เออ
มีวงดนตรีลง
วงหยัง
วง
ชีวิไล
สีไล่เหรอ
ศรีวิไล วงศรีวิไลบ่ ยังบ่คุ้นปานใดนะ
มาเจอสาว บ้านใหม่เนาะ
สาวบ้านใหม่
สาวบ้านใหม่
น้องมา
อันเพิ่น ว่าแนวใดเนาะเพิ่นฮ้องว่าหยังอันที่อันมาเนี่ย
ที่ดอกไม้
มาติดดอกไม้ มาติดดอกไม้ เออเสียดายเนาะบ่ได้มาติดอยู่นี่ถ้าไปติดอยู่พู
ไม่ก็ได้
ติดใหม่ก็ได้
ติดอีกแล้ว
ติดไหมก็ได้บอยเก้าติดไหมติดไหม
ติดไหม
ติดไหม
ติดอีกแล้ว
เอาเงินทางพุ่นมาก่อนบ่แนวใด อันไปนี่บ้านหยัง
บ้านเพดง
ฮะ
เพดง
โอ้
ดง
เนี่ยนะ
บ้านกับไอ้ดง
ว่าซาๆด้วย
บ้านกับไอ้ดง
บ้านเพดง
เออบ้านอันนั้นแหละนะ
ทางคนไทย
เบิ่งโบกรถก่อน ใช่ล่ะโบกรถบ่มี <laughs> ว่าสิเบิ่งโบกรถนะ รถใหญ่บ่จอดเด้อซะ